เนี่ยทุเรียนอ่ะอาจารย์พอสังเกตมานะทุเรียนอ่ะถ้าดอกจะมาเนี่ยก้านจะอย่างเงี้ย เห็นไหมแล้วก็มีการอวบเต่งอวบเต่งที่หางปลาอย่างเงี้ยตุ่มตามมา ถ้าฝนไม่ตกอีกยืดไปอีกสักสี่ถึงห้าวันอ่ะแจ๋วเลยเขียดอีกหน่อยนึง เขียดอีกหน่อยนึง
เดี๋ยวก่อนจะดูดอกไปขอดูใบก่อน
เอาเลยเอาเลย
พอครับเวลาคนเขาถามว่าใบเนี่ย ก่อนที่เราจะกักน้ำเนี่ยเราต้องดูสีใบดูสภาพใบก่อนนั่นนั่นจริงไหมพ่อ
จริงนะพอมีหลักเกณฑ์มองว่าสีใบนอกในเนี่ยถ้านอกในยังไม่เท่ากันเนี่ยพอยังไม่กักน้ำนะ อันนี้ยังไม่กักน้ำเพราะถ้ากักไป กักไปตุ่มตาก็ยังไม่มีใช่ไหม ขั้นตอนตรงนั้นนะถ้าหากว่าสีนอกสีในและตุ่มตาไม่เกินเนี่ยนะในมุมมองของพ่อเนี่ยควรจะสะสมต่อ
ก็หมายความว่าให้น้ำต่อไปก่อน
ให้น้ำด้วยให้สะสมด้วยแล้วพอตัวที่จะตัดสินใจว่าจะกักโศกกักน้ำเมื่อไหร่ก็คือต้องมีตุ่มตาให้เห็นบ้างแค่เห็นกลุ่มตาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในต้นเนี่ย หลังจากที่เราสะสมมาให้น้ำมานะเลี้ยงน้ำมาเราก็จะกักโศกแล้ว จับอดน้ำจนกระทั่งใบตกอ่ะ ใบตกประมาณตั้งแต่สิบโมงแล้วก็ไปตื่นเอาประมาณ สองถึงสามโมงอ่ะคือธรรมชาติสิบโมงแดดแดดร้อนๆก็ต้องตก แต่ถ้ามันตกยาวนานเกิน สอง สาม สี่โมงไปนู่นอ่ะอันเนี้ยมันจะรุนแรงแล้วมันจะเสียใบ มันจะส่งผลไปถึงไอ้ตอนลูกเท่าไข่ไก่
ค่ะ
ในคลิปก่อนๆที่พ่อพูดไว้มันคือเสียใบแล้วแตกใบอ่อนง่ายไอ้คันไม่ให้เสียใบเลยโศกน้อยก็เร็วไปก็ทุเรียนเอ็นยังสูงอยู่อีก
ค่ะ
เพราะการเอาเราจับอดน้ำเนี่ยก็คือต้องการให้เอ็นมันต่ำ ต้องการให้มันเครียด
ที่ถามผมมันอยากตรงนี้แหละอยากตรงที่ว่า
ไอ้พูดอะมันง่ายแต่อีตอนมันดูหน้างานเอ๊ะไอ้ที่เขาพูดไอ้ที่ได้ยินมาใบมันขนาดไหนนะ
ครับ
พอถึงเวลามันมันเข้ามาในแปลงแล้วมันดูไม่ถูกมันดูมันอ่านไม่ออก
ครับพ่อแนะนำยังไงดีกรณีนี้
กรณีนี้นะถ้าเรายังดูกลุ่มตาภายในยังไม่มีเลยกับสีใบเนี่ยสีนอกสีในยังไม่เท่ากันเนี่ยให้ส่งน้ำแล้วก็ฉีดสะสม ให้ฉีดสะสมไปเรื่อยๆทุกๆห้าวันเจ็ดวันอะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่เกินอีกสัก สองสามครั้งแค่นั้นแหละแล้วทีนี้มันก็ต้องมาร่วมกับอุณหภูมิสิ่งปลุกเร้าหลังจากภูมิประเทศอีกนะหนาว แห้ง ไม่มีหมอกไม่มีน้ำค้างทุเรียนเนี่ยจริงๆแล้วกลัวที่สุดคือความชื้นเนาะถ้าความชื้นมีมาเช้าๆสังเกตบางแห่งเนี่ยไอ้ประเภทอยู่ชายเขาชายคลองริมหนองริมฝายริมเขื่อนมักจะมีหมอกมันมักจะมีหมอก เมื่อเช้าพอขับรถไปนะเข้าไปตรงเมืองจันทร์นะบางแห่งอ่ะอุ้ย หมอกเต็มต้องเปิดไฟอันเนี้ยรถทุเรียนไม่รับไม่ได้ไม่ชอบอ่ะ บางทีอุณหภูมิไม่ต้องหนาวมากไม่ต้องหนาวเลยแต่ความชื้นต่ำทุเรียนที่ผ่านการใช้ฮอร์โมนแพคโคเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเคลื่อนดอกออกมาได้